สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เอ ห้า ดิฉันนางสาวกรณีพรหมปัญญาเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ
และดิฉันนางสาวกัญญาวีขันทองดี เป็นเลขานุการค่ะ ชื่อโครงงานของเราก็คือน้องพรมหันษาหรือพรมซับน้ำค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการประดิษฐ์พรมซับน้ำ สอง เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานของพรมซับน้ำค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในชีวิตประจำวันของเราต้องใช้พรมซับน้ำเมื่อใช้ห้องน้ำเสร็จแล้ว และเมื่อเท้าเราเปียกเราก็ต้องใช้พรมในการเช็ดเท้า เพื่อให้เท้าเราแห้งและไม่ชื้น เนื่องจากพรมซับน้ำของเราเก่า เราจึงอยากประหยัดเงินโดยการคิดค้นการทำพรมหรรษาขึ้นมาค่ะ เขตโครงงาน ตัวแปรต้นพรมซับน้ำ ตัวแปรตามประสิทธิภาพในการซับน้ำของพรม ตัวแปรควบคุม ความหนาของเนื้อผ้าที่รับน้ำหนักของน้ำ ประชากรนักเรียนชั้นม ห้าทับสี่ ตัวอย่างเพื่อนในกลุ่ม ห้า คนค่ะ
ค่ะ และขั้นตอนการทำนะคะ นำเศษผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วมาตัดเป็นเส้นแนวยาวประมาณ สามสิบเซนติเมตร ตัดสามเส้นนะคะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เส้นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนำสามเส้นนี้มาถักเป็นเปียค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เส้นประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ และนี่คือพรมที่เราเย็บได้ประมาณหนึ่งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เพื่อนทดลองกันค่ะ
ผมได้ ไปทดลองใช้มาแล้วคือมันดีมากๆเลยครับ มันนุ่มต่อเท้าของผมมากๆครับ และมี ความนุ่มที่แบบนุ่มมากนะครับ เป็นผ้าที่ ดีใช้ได้ดีมากเลยนะครับ
หลังจากใช้แล้วนะคะ ก็รู้สึกเท้าสะอาดและแห้งดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้ใช้พรมเช็ดเท้านะคะ ก็รู้สึกว่า ใช้แล้วแบบเท้าแห้งดีค่ะ สัมผัสก็นุ่มค่ะ
ค่ะหลังจากที่ได้ใช้พรมเช็ดเท้านะคะ หลังจากเสร็จภารกิจในห้องน้ำนะคะ พอเราได้มา ใช้พรมเช็ดเท้าแล้วรู้สึกว่าเท้าแห้งสบายมากค่ะ นิ่มนะคะ
พรมที่ดิฉันได้ลองใช้นะคะ คือการเย็บคือดีมากแน่นมาก แล้วก็เวลาใช้นะคะก็เช็ดสะอาดมากค่ะ แล้วก็สีสันที่ใช้ทำพรมเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ และความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มีว่า สอง เงื่อนไข สาม หลักการ และ สี่ มิติค่ะ สอง เงื่อนไขก็จะมีความรู้และคุณธรรมค่ะ ความรู้ค่ะ หนึ่ง รู้วิธีการทำและขั้นตอนในการทำพรมค่ะ สอง รู้วัสดุอุปกรณ์ในการทำพรมค่ะ สาม ระยะเวลาในการทำพรมค่ะ และ สี่ รู้วิธีการนำเศษผ้าเหลือใช้มาทำพรมค่ะ คุณธรรมค่ะ หนึ่ง ใฝ่เรียนรู้ศึกษาการทำพรมค่ะ สอง มีความอดทนในการทำพรม เพราะการทำพรมอาจใช้เวลาในการทำค่ะ สาม มีความเพียรพยายามในการทำพรมเพื่อให้พรมออกมาดีค่ะ สี่ มีสมาธิสติในการทำพรม ถ้าพลาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป อาจจะต้องปรับปรุงค่ะ และ ห้า ควรซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค และใช้วัสดุที่ทนทานและมีคุณภาพค่ะ ค่ะ และสามหลักการก็จะมีพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ พอประมาณ หนึ่ง ช่วงวัยเหมาะสมกับการทำพรม สอง วัสดุอุปกรณ์ที่พอเหมาะพอควรกับการทำพรม และ สาม ระยะเวลาในการทำพรมค่ะ มีเหตุผล หนึ่ง นำความรู้ที่มีมาเผยแพร่ให้กับชุมชนได้ สอง ไว้ใช้ในครัวเรือน และ สาม สามารถนำไปสร้างรายได้และสร้างเป็นอาชีพได้ค่ะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หนึ่ง เตรียมพร้อมวัสดุอุปกรณ์ในการทำพรม สอง ทักษะกระบวนการในการทำพรม และ สาม ระยะเวลาที่พร้อมต่อการทำพรมค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ สี่มิติ สี่มิติก็จะมีด้านวัตถุ ด้านสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้านวัตถุ สามารถสร้างแบบอย่างที่ดีในการทำพรม และสามารถสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าของพรมที่ทำค่ะ ด้านสังคม สามารถสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ วัฒนธรรม สามารถสร้างวัฒนธรรมในองค์กรให้มีความปรองดองกัน และใช้วัสดุในชุมชนค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ สิ่งแวดล้อม นำสิ่งที่เหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ค่ะ
ขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คือ คุณครูวีระ ปรักมาศ
และคุณครูสุธิดาทับจากค่ะ